ต้มไก่ทุกคนเอ้ย เตาคาปิ้งอันลิ้นหมูอยู่ก็เลย มื้อนี้ก็มีตำข้าวปุ้น มีปิ้งลิ้นหมู แล้วก็ต้มไก่ ลิ้น คำว่าเตาตัวนี้มันสิไวพี่น้อง อันนั้น
เผ็ดนะก่อนเลย
นางนั่งอยู่ได้ลูกตกได้
กินข้าวไหม
ข่อยยังบ่ทันลุย <laughs> นี่สิลุย เมื่อกี้อยากนั่งนำผู้ใหญ่ ตอนเช้าวันนี้ คำข้าวตัวข่อยป้อนบ่กิน กินของผู้ใหญ่ ตัวผู้ใหญ่ป้อน สวัสดีจ้า ไป ไปใช้ ห่อนทอง เออ เพิ่นกินกับตำข้าวปุ้น ชาวไปใช้ แต่ว่าตำข้าวปุ้นมันเผ็ด สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อที่สอง เกี่ยวอีกมื้อนี้ มื้ออื่นก็มาคนอย่างเดียวพี่น้อง เกี่ยวข้าวสามงวดละ งวดละมื้อสองมื้อ มีสาวแพนหาคนงานเกี่ยวข้าวมาอีกสามคน สี่คน ถึงบ่าวแงม เอาหลายกว่านี้บ่ได้พี่น้อง ข้าวมันบ่หลายเนาะ เกี่ยวอีกมื้อนี้ก็เบิดแล้ว ข้าวสุก ก็สิได้หยุดอีก หยุดอีกแล้วก็ข้าวหน้าก็ อีกบ่กี่มื้อก็ได้มาเกี่ยวอีกแล้วเนาะ รถไวแท้ ข้าวหยอดพี่น้องเอ้ย เบิ่งในสภาพ ทั่วทีปข้าวดอนี่จักสิได้จักข้าวจักกระสอบ เบิ่งนะ นี่ แต่ว่ามีแต่หญ้า กับผักขะแยง กับหญ้าผักปอด กับหญ้าอื่นๆ สิได้จักสอบเด้ ข้าวหยอดนี่ ถ้ามีเงินเนาะพี่น้องเอ้ย จ้างเขาเจ้าดำดีกว่า ดีกว่าสิหยอด เบิ่งแน่หยอดค่ะ จริงดำเอาข้าวนี่นักในมือโยนๆนะ มันหญ้าเด้ หญ้าหลาย เฮาลกมันก็บ่หวาดบ่ไหว มันหลายเกินไปเด้พี่น้อง มันหญ้าขึ้นแล้วข้าวมันก็บ่ขึ้นหั้นนะ นี่ มีแต่อันทั้งหญ้าทั้งอิหยังมัดใส่กัน ข้าวก็เป็นแบบนี้แหละ มันบ่ได้ได้ข้าวดอก สิคือๆเนี่ยก็ข้าวดำโตมันยังเขียว อันนั้นก็ใกล้ละ โตดำก่อนก็เหลืองแล้ว ข้าวอันนั้นก็ได้ คือๆเนี่ย แต่ข้าวโตนั้นแหละพี่น้องเอ้ย โตดำเอาแหละ ข้าวอันนี้แล้ว โอ้ย เบิ่ง แม่นหยัง มื้อนี้เป็นแปดคนทั้งผู้เจ้าเกี่ยวข้าว ข้าว 12 ฮะ เกี่ยวผักขะแยงไปนำ สาวคนตางอนนะ มานำหลังวันเพิ่นบ่ได้มา มื้อนี้เพิ่นมีคนงานเพิ่นมา เพิ่นก็เลยมา มาเป็นแม่ครัวเฮ็ดกิน อันเพิ่นบ่ได้ลงเกี่ยวดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่อยากลงเกี่ยว ถ้าลงเกี่ยวก็เพิ่นคือสิบ่จ้างคนมาดอกเนาะ เพิ่นบ่ได้ลงเกี่ยว มันก็เลยบอกให้คนมาเกี่ยวแทนเพิ่น โอ้ เย็นเด้ มีแฮงจ้อยจ้ะวะ ใครแต่เกี่ยวหลายคนมื้อนี้ ถ้าเป็นน้อยคนหญ้าหลายๆ สิแฮงกระเต็ก ถามว่ามันไวย้อนหยัง ไวย้อนบางหม่องน่ะมันบ่ได้มีกกข้าวเป็นเวิ้งว้างเลย สาวแพทย์ได้หยังมากิน ลิ้นหมูกับข้าวปุ้นมาตำ เบิ่งแน่เป็นตาขี้คร้านนี่ ข้าวหยอดนี่ทั่วทีปนี่ อันนี้แฮงคัก เฮ้อ ตาอยากหัวเนี่ยพี่น้อง เฮ้อ ไผสิดุอะสิ เซาๆ อย่าหาทำเด้อ ข้าวหยอดเด้อ
กะปูมันถังอันนี้ อัดดังเลยเฮ้ย อัดไว้
อย่าหาทำเด้อ ข้าวหยอดเด้อ เบิ่งแน่ นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง ใช้กกข้าว บ่ได้มีเด้นี่ เออ ผู้ มันสิได้นะอันนี้เนาะ เอ้ย มันมีข้าวสังจะหญ้า โอ้ เพิ่นขึ้นไปคั่วไก่ ต้มไก่บ่ มันได้ฮูนี่ป้า คนเข้าออกมือได้ว่างหาขุดรถนี่
เออ ย่างมาขุดนะ แม่นบ่
ฮูกะปู แม่นหั้นแล้ว คักได้ปะสิฮะ
โอ้ย ใหญ่โตแม่มัน
ยังหลายๆ เพียงกลางคาพี่น้อง โพดโพ
ยังบ่พออยู่ ยังบ่พออยู่บ่
11 โมง 9 นาที ได้เอาไหมแถวผักขะแยง
เป็นหยังแท้
ทำไม แพวเพิ่นไว้พอแล้วบ่เพิ่น เบิ่งแน่นี่เขาจะให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เขียว เออ เนี่ยเขาเกาะปลายมันเด้
แม่ มันอ้วนเลยอ่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง กกมัน เด็ดเอาครึ่งหนึ่ง เออ เด็ดเอาในแพ้วนะหันมันลาย
เอาเด้อแพว
เอาเด้อแพวกระติกน้ำ หน้าดำปื้อๆ ย่างก็กูก็ หิวแล้วแพ้วติกน้ำกับจอก เมื่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขึ้นไวพี่น้อง ขึ้นตั้งแต่ 11 โมง ของกินก็เลยยังบ่แล้วเนาะ ที่จริงมันปกติเกือบๆ เที่ยง 11 โมงครึ่ง ไก่ก็ต้มไก่ทุกคนเอ้ย เตาคาปิ้งอันลิ้นหมูอยู่ก็เลย มื้อนี้ก็มีตำข้าวปุ้น มีปิ้งลิ้นหมู แล้วก็ต้มไก่ หม้อมันน้อยโพดพี่น้อง หม้อใหญ่กว่านี้ก็มันมีแต่ใหญ่ก็ใหญ่เกินไปเด้ คุมไฟขึ้นขนาดเลย เพราะว่าเตาคาอันปิ้งลิ้นหมูคือข่อยเว้า แล้วก็เลยมาต้มอยู่นอกอยู่พื้นแบบนี้ หม้อกำลังผด ให้มันผดเฮิงๆ เติบเลยพี่น้อง สุเพิ่นก็ขึ้นแล้วก็นั่งอยู่ฮ่มไม้ บ่ทันได้พากันขึ้นมาเที่ยง ขึ้นมาได้เฮิงสักพักหนึ่งแหละ นี่ต้มไก่ ลม ต้องคุมไฟตลอด เพราะลมพัดไฟกายก้นหม้อ สาวเสื้อลาบูบูอันนี้เฮ็ดหยัง อ๋อ สาวมิกกี้เรียกกินนมในแม่แฟน ปิ้งลิ้น คำว่าเตาตัวนี้มันสิไวพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันน่ะ ไป ช่อง ปิ้งลิ้นหมูพี่น้อง
เนื้อเท่านั้นเหรอวะ
อยู่ลุ่มเด้อค่ะ พอเพิ่นอยู่ลุ่มแล้วบ่
อยู่ลุ่มแล้ว แล้วขึ้นมาแล้ว
มันยังบ่พอเล็มเลยวะเนาะ
ใช่ ยังดะ
สองไฮ่
ยัง เหลืองดูหันยังแบบว่า
ปิ้งลิ้นเนาะ เมนูต่อไป ข้าวปุ้น 2 โล โลเดียวติ คือหลายวะมื้อนี้ฮะ บางมื้อก็คือน้อย หยังของมันวะ เออ เดี๋ยวว่าโลเดียวส่ำนี้โหก็ดีตัว ข้าวปุ้นสิมาตำฮะ มื้อนี้โลเท่าใดเดี๋ยวนี้ นี่สาวแพนสิเป็นคนจัดการตำข้าวปุ้นจังหน่อย มีสามเมนูมื้อนี้ก็ได้ ก้อยแจ่วไว้กินกับต้มไก่ก่อนทุกคนเลย นี่หมากเขือเอิกใหญ่ เขือเอิกพันธุ์ ซื้อมาแต่ตลาด หรือว่าหมาก เขาเอิ้นหมากอิหยังวะ บ่ฮู้ละ ซ่างมันเถาะ โอ้ แพนล้างผักเตรียมไว้ละ ซุมน่ะบ่ทันได้ขึ้นมา มื้อนี้ก็ถือว่าขึ้นไวเลยเนาะ 11 โมง นี่ หม้อกะเสียไปคุม เจ้ากำลังมาพี่น้อง ยังบ่ได้กินเนาะ นั่งท่าก่อน บ่าวดอกแดก ฮู้ เสียงบักใหญ่ พ่อบ่ค่อยได้เห็น โอ้ เช้าน่ะ ยืนใกล้เตา นี่ล้มใส่เตา เช้านั่นก็ เจ้ากี้สิย่านอยู่ว่าจัง บักดอกบ่ค่อยเคยเห็นมันเห่าปานใดเนาะ เราก็จะได้ยินเสียงมันเห่า บักด่างบ่ดอก คือเรียนกับมึงเลยบ่
นั่งท่า นั่งท่า เตียง
ฮ้อนท้องหิวน้ำ เอ้ย แม่นละหิวน้ำ
เชะ เชะ หาหน่อย
ไปไป ไปชุมอีกรอบหนึ่งไปแพท ต้มไก่ต้มกาค่ะ กับข้าวของเราวันนี้
มาชึชึอยู่นี่
โอ้ย ไล่ในแพ้แมงวัน
เอาลงมา
ปิ้ง จากกระโตก ดิ้นหมู
เอาลงจากกระโตก เออ เอาใช้จากกระโตก
เบิดกันอยู่ดอก อันนาคาตำกระปุ้นเด้
กินอะไรมาเด้อ
นี่ต้มไก่
ลงมือก่อนรถ
เกี่ยวหมักพริกกินกับต้มไก่ รอแต่ตำข้าวปุ้น
กระโตก
สาวแพน ตกอันนั้นเขาว่าใส่ตำข้าวปุ้น ใส่ตำข้าวปุ้น
สบายดีพี่น้อง
เบาเงียบ บ่กินฮอดข้าว มันเปิ้นลาดมื้อเที่ยงละ
สบายดีปลาลงไว้แล้ว จะจ้าไว้ไว้
พลอยใส่
จะจ้า จะจ้ามาไหม จ้า มากินข้าวกับพลอยชัยเด้อ
เปลี่ยน
กินข้าวนำพลอยชัยเด้อ
นี่ใบนี่นี่
นั่งลง
สาวเพนกำลังตำข้าวปุ้นอยู่ บ่กินซ้ำหมอแง่มมื้อนี้
เอาอันกระโตกสูงให้แล้วไว้
ว่ามันลงมาได้ได้ได้พุทธนั่นได้ได้
ตาโดดเลย เออ นั่นน่ะ เอา คายที่ คายที่
ชาวมิวกี้ย่านคนจะว่าพบไปเบิ่งการ์ตูนผู้เดียวอยู่เทิงเฮือนเลย คนบ่คือหมู่ มาย่านคอกย่านคนอีก จักของกินกับข้าว อยากกินตำกระปุ้นแล้วบัดนี้ เฮ้อ เบิ่งการ์ตูน หาเด้เด้โวยวายเลยเด้ฮะ คลิปหนึ่งอยู่เธอเต็มเขา มา มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ ต้มไก่ปิ้งลิ้น ตำมะฮุ่ง เอ้ย บ่แม่นตำกระปุ้น เช้าจะกินผัก อันนั้นผัด ผัด ไปใช้มากินผัก โอเคพี่น้อง หาล้างมือกินนำกระเจ้ากัน มาเลยพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ผู้ใดบ่จักสิกินข้าว บ่จักสิกินตำข้าวปุ้นบัดนี้ ผักกินกับตำข้าวปุ้น
โอ้ เห็นข้าวปุ้นแล้วบาดนี้
เช็ด กิน เผ็ด เผ็ด เอาถ้วยมาแบ่งให้มัน
อ๋อ นี่เผ็ดแฮงนะนี่
พลอยชัยค่ะ
เผ็ดได้พอเลย
นางนั่งอยู่ได้ลูกตกได้
เออ กินข้าวไว้
กินบ่ต้มไก่
สาวแพนป้อนนี่มันจะธรรมดาได้พลอย เบิ่งไปสังเกต
เผ็ดฮ้อนท้องวูวาบเลยค่ะ
ป้อน
กัดเชือก
ตะเกียบบ่มี
กินตัวน่ะ กินต้มไก่ ชาวมิวกี้ซิมใส่ ซิมใส่
ฮ้อนท้อง
กินตัวใดลูก อู้ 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 กินต้มไก่ มาเด้อพี่น้อง กินข้าว ข่อยยังบ่ทันลุย <laughs> ได้สิลุย เมื่อกี้อยากนั่งนำผู้ใหญ่ ตอนเช้าวัดนี่ คำข่าวโตข่อยป้อนบ่กิน กินของพ่อใหญ่ โตผู้ใหญ่ป้อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไว้ใช้ ฮ้อนท้อง เออ เพิ่นว่าจะกินกับตำข้าวปุ้น ชาวไว้ใช้ แต่ว่าตำข้าวปุ้นมันเผ็ด
กินหยัง
กินปุ้น
เดี๋ยวแม่ไปตำ
โอเค พี่น้องไปกินนำกันเจ้ากัน มิกกี้ก็กินน้ำต้มไก่ ตอนมันบ่กินนะ อันนี้ปิ้งลิ้น เพิ่นก็บ่กินได้ เพิ่นจะกินต้มไก่ได้
ไม่ได้ไหม
เมื่อกี้ก็ถูกสดน้ำต้มไก่ ชดชด หาตอนมันบ่กินได้พี่น้องเอ้ย กินแต่จ้ำน้ำกับสดน้ำ
จ้า กินหมูกับนี้จ้ากันแหละ
ใช้พลาย
กินกับข้าวพร้อมลูก เอ้ย หมุนมัดเด้เฮ้ย เบิ่งเอาเสือเซ็นนะมั้ง น้ำต้มไก่เฮ้ยค้าง
เสือได้อยู่เลย
วันนี้
จะไปเอา จะไปทางไหน
ไปแพ้วกินอิ่มแล้วไปแล้ว ตอนนี้กินยาแล้วพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้า เดี๋ยวก็หาล้างถ้วยล้างจานแล้วก็เตรียมลงไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ ไปแล้วคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนสุขุสุคนไปแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย